มาเลยเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi นะคะ อาหารอีสาน นานๆก็กินอยู่ชีสขนมปัง แต่มันบ่แซ่บคือจัง กินข้าว <laughs> กินข้าวแล้วยัง มาเด้อน้องมนตรีเด้อสาวๆนักร้อง เพื่อนๆทุกท่านที่อยู่ช่องฟังทนทนฟัง สู้ สู้สู้ค่ะ ฟังอยู่มือหนึ่งก็ทำกับข้าวมือหนึ่งก็ไปกดคอมเมนต์ นี่ Vivi ไปเก็บผักจากสวนมาแล้วจ้ะฟาดบึมลงไปโลด นึ่งปลาวันนี้จะนึ่งปลาแจ่ว เมนูนี้ยังเพราะว่า ทำแจ่วไว้แล้วค่ะ ถ้าอยากได้น้ำปลาร้าก็หยอดลงไปเลยนะคะทำแจ่วมะเขือเทศดูสิคะ ส่วนตัวนึ่งผัก ดูถั่วผักกาดนะคะ อันนี้ไร้สารถึงมันจะไม่สวยแต่ Vivi ชอบของอะไรที่ เป็น BO BO หมายถึง ปลอดสารพิษใช่นะคะนึ่งปลามาเด้อมานึ่งปลามาแจกพละชิ้นละชิ้นหิวไหมคะ วันเมนูวันนี้นึ่งปลาแจ่ว ปลาเป็นตัวเป็นหัวเป็นหางเมื่อวันก่อน จกเป็นตัวไปแล้ววันนี้นึ่งปลา เพราะว่าตามคำแนะนำคุณหมอบอกว่า Vivi ดูตัวเล็กแต่คุณหมอบอกว่า คุณหมอลูกชายเนี่ยแม่หมอเนี่ยลูกหมอ ลูก บอกว่าแม่อายุเยอะแล้วแม่ต้องทาน ผัก ผักมันคืออะไรลวกผักบอกลวกผักใช่ อาหารอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์มันๆไม่ใช่หมูกระทะกะทิ หมูสตอกสเต็กก็ว่าไปแต่เขาอยากให้แม่ทานปลาแม่ก็เลยจะนึ่งปลา คุณหมอบอกว่า เราอายุเยอะต้องทานผัก เอาผักนึ่งอ๋อ ผักนึ่งมันไม่มีน้ำมันคุณหมอบอกว่า ทานผักเยอะๆผักลวกลวกมันไม่ต้องใส่น้ำมันนะ เอา ทอดไข่ดาวก็สิบ่ให้ใส่น้ำมันเนาะไข่ต้มต้มไข่แป้งสันบ่ ไข่ต้มตำแตงอย่างนี้ก็ได้นะแม่พะนะเอา คุณหมอก็สิสั่ง ทำตามใจคุณ หมอนะคะหมอว่าอายุเยอะแล้วอย่าทาน อะไรที่เป็นมันมันจะไปอยู่อัด เนี่ยมันมาลงในช่องท้องเรามันจะเป็น เส้นไขมันอุดตันอะไรนั่นแหละ คุณหมอเนาะ อุตส่าห์ คุณพรสายทิพย์ว่าพี่พี่พี่อ๋อมีคนเดียวลูกชายเดียวอยู่ขอนแก่นที่จะย้ายกลับ มีลูกไม่รู้ว่าพี่มีลูกชายเป็นหมอสัน เขาเป็นหมอ แต่ก็ไม่ใช่รักษาคนแต่แนะนำได้ ลูกชายเป็น <laughs> ลูกชายเป็นหมอ สัตวแพทย์แม่หมออย่าง <laughs> หมอหมาลูกชายเป็นหมอค่ะ ป้าคุณพรสายทิพย์บอกว่า <laughs> ไม่เชื่อมีคนเดียวนี่แหละ โตแล้วเป็นหนุ่มแต่ยังไม่แต่งงานหรอก เป็นหมอก็อยู่กับเลี้ยงแต่หมาแต่แมวโอ๊ย เมนูสุดยอดว่าสัน